สวัสดีค่ะ พี่อีทค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงคะพี่อีทวันนี้งาน
วันนี้งานรู้สึกว่าเป็นงานที่จากการประเมินนะครับการจัดการแข่งขันกระบือทั่วประเทศนะครับ
ค่ะ
สกลนครคือสนามแรกที่เกษตรกรนำสัตว์เข้าประกวดมากที่สุดครับ
อืม
อันนี้เป็นปีแรกด้วยใช่ไหมคะ
ปีนี้เป็นปีแรกด้วยครับ
เมื่อกี้พวกเราเดินดูเนี่ย แต่ละตัวแบบสวยมากเนาะคุณเนาะ
ใช่ค่ะ ไก่เนี่ยคนไทยเราเนี่ยจะใช้พ่อพันธุ์แม่พันธุ์พันธุ์อะไรบ้างคะ
พ่อแม่พันธุ์ก็จะเป็นหนึ่งก็คือควายไทย แต่ว่ามีอีกลักษณะหนึ่งที่อยากจะให้พี่น้องเกษตรกรได้เลือกพัฒนาก็คือสายต่าง สายต่างก็คือเหมือนกับคนไทยผสมกับฝรั่ง
อืม ค่ะ
อ่าลูกออกมาเป็นลูกครึ่ง
ผิวพรรณดีเนื้ออร่อย
เยพันธุ์ดีครับ
เกี่ยวไหม
แต่ <laughs> การดูแลนะครับ ถ้าเกิดว่าเราได้แม่พันธุ์หรือพ่อพันธุ์ที่ดีนะครับ อยากจะดูแลผิว
อาหาร
สวยผิวนุ่มนะครับเริ่มต้นในเรื่องของอความสะอาดของคอกก่อน
ค่ะ เพราะฉะนั้นก็ความสะอาดเป็นสำคัญ
ใช่ครับที่สำคัญนะครับ ปัญหาหลักๆก็คือในเรื่องของโรคระบาดนะครับ ก็คือโรค
ค่ะ
lumpy skin อาจจะใช้เป็นหลอดไฟ
อืม นี่
เราแนะนำค่ะ
หลอดไฟไบโอเนี่ย
หลอด ค่ะ
จากสองเดือนที่แล้วนะครับทางบริษัทได้มาแจกฟรี
ค่ะ
ใช่ค่ะ
ค่ะ
แจกฟรีเนี่ยคือคือให้เกษตรกรได้ทดสอบทดลองว่าเอาไปใช้แล้วมันได้ผลไหม
เป็นยังไง
ผลก็ปรากฏว่าเกษตรกรตอบรับได้ดีมากว่าใช้แล้วยุงลดลงของการป้องกันควบคุมในเรื่องของยุงได้ดีมากนะครับ ผมปศุสัตว์จังหวัดสกลนครแนะนำให้ใช้หลอดไฟ Bio Energy ในการที่จะป้องกันควบคุมยุงและแมลงเพื่อป้องกันสัตว์ที่ท่านรักนะครับ อย่าลืม Bio Energy ครับ
ถ้าไม่ถ้าไม่ได้ผลจริง ไม่กล้าแนะนำ
ถ้าไม่ได้ผลจริงก็
ไปซื้อใหม่
<laughs> ต้องไปซื้ออีก <laughs> เอาไงเอาไง
ผลค่ะ ได้ผล
อ่า
อ่าโอเค
จริง
อ่า
ไบโอเอเนจีสินค้าดีมีคุณภาพ
ไบโอเอเนจีสินค้าดีมีคุณภาพ
หลอดไฟไล่ยุงไบโอเอเนจีผมใช้มานานแล้ว ใช้ดีจริงบอกต่อ เยี่ยม
ศูนย์ศิลปาชีพบ้านกุดนาคาองค์พระปิ่นสยามหนุนนำเช้าเจริญศิลป์